นะครับนี่ก็เป็นศิลปิน อีกท่านหนึ่งที่น่าสนใจคือเคนนะสีเขาจะสดใสมากๆเคนก็จะเป็น character คือสีแบบนี้แล้วก็เอา จะไล่สีแล้วก็มันเหมือนกับเทคนิคเขาเหมือนกับค่อยๆค่อยๆทาบแล้วค่อยๆเหมือนกับ tape เลยจนมันเป็นเป็น layer แบบนี้ได้นี่ก็คือเป็น character ของเขา ส่วนนี้ก็เป็น character ตัวนี้ศิลปินรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับก็คือชื่อคุสคุส เดินคุกคูอันนี้ก็ เนี่ยเขาก็สร้างตัว character ขึ้นมา ไม่อาจจะเป็นตัวคุสคุสซึ่งเป็นตัวหน้าตาคล้ายหมีผสมนางอายอะไรต่างๆสักอย่าง อันนี้ก็มีมีศิลปินรุ่นใหม่หลายคนมีทีมทัศน์มีมือบอลแมนต่างเดี๋ยวเราไปดูด้านนั้นได้ครับ ส่วนฝั่งนี้ ตรงนั้นมีเนียมนะเนียมชิ้นนี้เป็นเนียมที่ที่ถือว่าชิ้นใหญ่มากชิ้นหนึ่ง เนียมอันเนี้ย เนียมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย การประมูลของเราเนี่ยทำให้เนียมเนี่ยติดตลาดมากๆเลยเพราะว่าเนียมเนี่ยเคยเคยซื้อขายกันอยู่ในหลักหมื่นนะแล้วอยู่ดีๆจากการประมูลเมื่อประมาณสักสองสองปีครั้งแรกๆของเราเนี่ยงานของเนียมมีคนสนใจมากๆราคาขึ้นไปหลักหลายแสนดังนั้นเนียมก็คือติดตลาดแล้วทุกวันนี้ก็ไปอยู่ไปอยู่ในแกลเลอรี่ในต่างประเทศนะครับแล้วก็มีงานโชว์เมืองนอกมากมายชุดนี้เป็นชุดที่โซเอาเลยตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็ชิ้นนี้เป็นชิ้นใหญ่ที่สุดในโชว์ชิ้นหนึ่งนะครับเป็นชิ้นที่เนียมเนี่ยวาดในช่วงที่โควิดตอนนั้นเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยเขาพยายามหาหาซื้อบ้านใหม่เขาก็ไปดูบ้านที่นู่นที่นี่มากมายแล้วเขาก็จำภาพบ้านต่างๆไว้ในหัวแล้วก็แล้วก็จินตนาการเหมือนเขาอยู่อยู่ในบ้านบ้านใหม่ที่เขากำลังจะซื้ออะไรเงี้ยส่วนมันก็จะมีในแต่ละบ้านก็จะมีตัวสัตว์ต่างๆเนี่ยเหมือนเขามองว่าบ้านนี้มันมันมันไปกับตัวสัตว์อะไรน่าจะมีอะไรเยอะเขาก็จะวาดสัตว์ต่างๆเข้ามาเป็นตัวลีเมอร์ตัวม้าลายอะไรต่างๆอันนี้เป็นตัวหอยเม่นนะตัวหอยเม่นเนี่ยมันเหมือนว่าเคลื่อนมาที่จริงมันมันคล้ายๆโควิดอ่ะมันเหมือนกับว่าเขานั่งอยู่ในบ้านแล้วมี มีอะไรบางอย่างมาเยือนซึ่งเหมือนมนุษย์ต่างดาวโลกโควิดหรือว่าอะไรจริงๆมันจะไม่ใช่หอยเม่นนะ อันนี้คือภาพภาพอันนี้ซึ่งตอนแรกเนี่ยเทิดเกียรตินะครับเทิดเกียรติก็เขาก็จะใช้เทคนิคที่ยากมากๆเขาจะค่อยๆปั๊ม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 ลงไปจนเกิดเป็นเอฟเฟกต์แล้วก็เป็นภาพขึ้นมาซึ่งมีแบบนี้ยากกว่าการ paint อีกนะครับก็ค่อยๆจุด แล้วก็ ชิ้นนี้เป็นชิ้นศิลปินต่างประเทศนะครับเป็นชาว ฝรั่งเศสเจเรมี่ยามามุระเนี่ยเป็นศิลปินฝรั่งเศสที่อยู่ในญี่ปุ่นซึ่งคนนี้ มีชื่อเสียงเขาไป collab กับบูจิไป collab กับ Converse ไป collab กับแบรนด์ดังๆต่างๆหลายแบรนด์นะอันนี้คืองานงานอินเตอร์ศิลปินต่างชาติตัวนี้เป็นตัวหมาที่ที่เป็น character ของเขาซึ่งเขาจะเอาใส่ไปในในงานต่างๆเสมอๆ